สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับ Master Max กับ Miss A นะครับ จะพาเด็กๆไปพบกับกิจกรรมการออกแบบโครงสร้าง โดยใช้ไม้จิ้มฟันและดินน้ำมันเป็นวัสดุนะครับ กติกาในการทำงานนะครับ เด็กๆเลือกใช้ไม้จิ้มฟันจำนวน 20 ก้าน และดินน้ำมันสามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ โดยเด็กๆออกแบบโครงสร้างตามหลักวิศวกรรม โดยทำอย่างไรก็ได้ให้โครงสร้างที่เด็กๆจะออกแบบนั้นมีความสูงที่สุดนะครับ วิธีการนะครับเด็กๆเลือกตัดดินน้ำมันออกมาเป็นก้อนๆแบบพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เอาเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะแต่ขอให้มีขนาดที่เท่ากันเพื่อจะได้ยึดน้ำหนักในจุดเชื่อมต่อต่างๆ ดินน้ำมันตรงนี้เราใช้สำหรับเป็นจุดเชื่อมต่อของโครงสร้างต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้มาสเตอร์แม็กหยิบมา4ก้อนก่อน ตัดมา4ก้อนเท่าๆกัน จากนั้นจึงเริ่ม ออกแบบโครงสร้างตามที่เราวางไว้นะครับ เช่นมาสเตอร์แม็กก็จะเสียบลงไปทีละจุด ทีละจุดแบบนี้
นะครับตอนนี้
เด็กๆต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการเรื่องของการใช้ดินน้ำมัน ถ้าเราใช้ก้อนใหญ่ไป มันจะทำให้เกิดอุปสรรคขึ้นมา คือเป็นเรื่องของน้ำหนักของดินน้ำมันที่จะดึงให้ตัวอาคารของเราเนี่ยล้มลงมาได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ดินน้ำมันก้อนใหญ่ไป เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีนะครับสำหรับการเลือกใช้ดินน้ำมันโอเคครับ ตรงนี้มาสเตอร์แม็กสมมุติว่า เราทำเสร็จแล้ว โอเคครับ หลังจากที่เราได้ลงมือสร้างโครงสร้างของเราด้วยดินน้ำมันและไม้จิ้มฟันไปแล้ว นี่เป็นโครงสร้างที่มาสเตอร์แม็กสร้างขึ้นมานะครับ จากเดิมที่เมื่อกี้มาสเตอร์แม็กใส่ไปแค่ชั้นเดียวแล้วจะทำให้มันสูงขึ้น ปรากฏว่ามันไม่สามารถตั้งอยู่ได้ด้วยน้ำหนักของดินน้ำมันนั่นเองมาสเตอร์แม็กเลยปรับโครงสร้างเป็น2ชั้น และ ทำปลายเหลือแค่อันเดียว มันจึงไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่มีความแข็งแรงกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เด็กๆจะออกแบบโครงสร้างเป็นปราสาทหอคอยตึกรามบ้านช่องอะไรแล้วแต่เด็กๆตามอิสระเลยนะครับ ซึ่งจะต้องอาศัยทักษะทางด้านวิศวกรรม ในการออกแบบให้โครงสร้างมีความสูงและแข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เรามาดูกันนะครับว่ามาสเตอร์แม็กสร้างได้ความสูงที่กี่เซนติเมตรกันนะครับ ตรงนี้มาสเตอร์แม็กสามารถทำได้อยู่ที่ 21 เซนติเมตรนะครับ เรามาดูกันว่าผลงานของเด็กๆจะสูง มากกว่ามาสเตอร์แม็กหรือไม่ มาสเตอร์แม็กจะคอยดูนะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ สอนอะไรเด็กๆไปบ้างนะครับ กิจกรรมการออกแบบโครงสร้างตรงนี้ช่วยให้เด็กๆได้รู้จักการออกแบบ การวางแผนโดยใช้ทักษะทางด้านวิศวกรรมในการสร้างโครงสร้างที่มีความแข็งแรงและมีความสูงตามแบบฉบับของเด็กๆเอง นอกเหนือจากนั้นยังใช้ทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ในการคิดคำนวณ และการประมาณค่าของดินน้ำมันต่างๆ ที่เด็กๆจะนำมาใช้ในแต่ละจุด การคิดคำนวณถึงน้ำหนักต่างๆ พวกนี้นะครับ เราต้องอาศัยทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์เรื่องของการวางแผนขั้นตอนของการทำงานต่างๆ เห็นไหมครับ กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมสามารถสอนอะไรเราได้มากมายเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปมาสเตอร์แม็กจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีก คอยรับชมกันเลยนะครับ